ส้มโอ ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่เชื่อว่า ความรักคือการดูแล ทุกเช้า เธอตื่นก่อนฟ้าสางทำกับข้าว รีดเสื้อให้สามีอย่างประณีต จะได้ดูดีเวลาไปทำงานไง เธอพูดยิ้มยิ้มทุกครั้ง แต่สำหรับกำพล เสียงบ่นเล็กๆของเธอกลับน่ารำคาญ อาหารที่ตั้งใจทำกลับถูกพูดว่า เค็มไป กาแฟที่ต้มเองทุกเช้า กลับได้ยินแค่คำว่า จืด วันไหนเขากลับดึก เธอก็ยังรอ ข้าวเย็นวางอยู่บนโต๊ะ จนเย็นชืด แต่เขาไม่เคยเห็นว่าเธอเผลอหลับไปตรงนั้น ด้วยแววตาที่รอคอยคนคนเดียว จะมานั่งตรงนี้ทำไม ไม่รู้จักไปนอนเหรอ เขาบ่นเสียงแข็งก่อนเดินผ่านไป ไม่รู้เลยว่า เธอกำลังร้องไห้เงียบๆอยู่ข้างหลัง วันหนึ่ง ส้มโอเริ่มไอไม่หยุด ล้มพับกลางบ้าน หมอบอกว่า เธอร่างกายอ่อนแอเกินเยียวยา กำพลยืนช็อก มือสั่น พยายามจับมือนั้นไว้แน่น แต่ครั้งนี้มือส้มโอ เย็นเฉียบ ไม่มีแรงกุมกลับมาอีก ส้มโอ พี่ขอโทษนะ ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นค่าของเธอเลยคำพูดนั้นดังในห้องที่เงียบสนิท เหลือเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ค่อยๆแผ่วลง